ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อัปเดตสถานการณ์น้ำ เช้าวันที่ 3 ตุลาคม 2568 เวลา 6:45 นาที นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางติดตามสถานการณ์น้ำที่บริเวณP1 เชิงสะพานนวรัตน์ เขตเศรษฐกิจกลางเมืองเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำจากแม่น้ำปิงอย่างใกล้ชิด แม้พายุบัวลอยจะสลายตัวไปแล้วแต่ยังส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอำเภอฝางแม่อายแต่มวลน้ำโซนพื้นที่นี้จะไหลขึ้นเหนือไปลงแม่น้ำกกแล้วเลี้ยวไปทางตะวันออกผ่านจังหวัดเชียงรายแล้วไปลงแม่น้ำโขงไม่กระทบพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเมืองเชียงใหม่ แต่ก็ทำให้เขตเมืองฝางแม่อายมีน้ำล้นตลิ่งท่วมฉับพลันน้ำรอระบายในพื้นที่ชุมชนบ้างแต่ไม่มากนัก โซนพื้นที่อำเภอเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงและแม่ริมมีฝนตกหนักถึงปานกลางซึ่งมวลน้ำฝนในพื้นที่โซนนี้จะไหลลงสู่แม่น้ำปิงตอนบนและมวลน้ำจัวไอ่งอผ่านเข้าสู่เขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เปรียบเสมือนขบวนรถไฟในช่วงเช้าวันนี้แต่คาดว่าจะเป็นขบวนรถไฟขนาดไม่ใหญ่มาก กรมชลประทานได้ประเมินว่ามวลน้ำก้อนที่ 3 หรือขบวนรถไฟขบวนที่ 3 ในรอบสัปดาห์นี้จะมาถึงบริเวณสะพานนวรัตน์ช่วงประมาณ 9 นาฬิกาโดยระดับน้ำคาดว่าจะค่อยเพิ่มสูงขึ้นและจะไปนิ่งอยู่ที่ 3 เมตร 90 เซนต่อเมตรระดับแจ้งเตือนคือ 3 เมตร 70 เซนติเมตรและระดับแนวคันกั้นป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลในเขตเมืองคือ 4 เมตร 20 เซนติเมตร ขณะนี้ยังไม่มีน้ำล้นตลิ่งในเขตเมืองและแนวคันกั้นดินที่เทศบาลนครเชียงในเขตเมืองเชียงใหม่ดำเนินการเสริมความแข็งแรงไว้แล้วสามารถรับมือได้ดี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้ท้องถิ่นทุกแห่งโดยเฉพาะนายกเทศมนตรีในพื้นที่เสี่ยงสูงเช่นสันผีเสื้อฟ้าห้ามนครหนองหอยป่าแดดท่าวังตาลตรวจสอบแนวคันกั้นน้ำกระสอบทรายและจุดอ่อนต่างๆตลอดทั้งวัน มวลน้ำจากแม่วางเสมิงที่เคยทำให้สันป่าตองน้ำท่วมถนนนั้นขณะนี้ได้ลดระดับลงแล้วและเข้าสู่ภาวะปกติและไหลลงแม่น้ำปิงไปแล้วเมื่อคืนซึ่งทำให้ปริมาณน้ำช่วงด้านท้ายของน้ำปิงในเขตเชียงใหม่น่าจะมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น เช้านี้ท้องฟ้าโปร่งไม่มีฝนตกเพิ่มเติมถือเป็นปัจจัยบวกที่ช่วยให้การระบายน้ำในแม่น้ำปิงทำได้รวดเร็วขึ้นและลดความเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งได้มากขึ้น ตลอดทั้งวันทีมจังหวัดนำโดยรองผู้ว่าราชการพร้อมทีมจากกรมชลประทานปภ.
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเฝ้าระวังและรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ส่วนตัวผมช่วงบ่ายวันนี้จะลงพื้นที่แม่แจ่ม ไปติดตามโครงการพัฒนาที่ยั่งยืน ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ไปให้กำลังใจเกษตรกรและผู้ให้การสนับสนุนโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำและพัฒนาเกษตรยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมการปลูกกาแฟที่ป่าต้นน้ำ แต่ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำปิงตลอดแบบเรียลไทม์ เราคือทีมเชียงใหม่ ขอให้มั่นใจว่าทุกหน่วยงานกำลังทำงานเต็มกำลัง เพื่อปกป้องพี่น้องชาวเชียงใหม่ให้ปลอดภัยจากสถานการณ์น้ำครั้งนี้ ขอส่งกำลังใจให้ทุกพื้นที่ ทศพล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่าทศพล